สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยๆของคอนโด episode พหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกคนกันค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ กั้นกระจกนะคะ ขนาดพื้นที่ประมาณ 24 ตารางเมตรค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มเลยค่ะ สนใจเช่าทักเข้ามาสอบถามด่วนๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมห้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าภายในห้องมีอะไรแค่บ้างนะคะ ประตูนะคะเป็นแบบ digital door lock นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านขวามือหลังเปิดประตูเข้ามาเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีในส่วนของเตาไฟฟ้านะคะทำอาหารภายในห้องได้นะคะ แล้วก็ไมโครเวฟค่ะไว้อุ่นอาหารค่ะ แล้วก็ชั้นเก็บของนะต่างๆนะคะ มีให้เยอะค่ะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นมีให้เรียบร้อยฝั่งตรงข้ามกันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของพื้นที่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำกระจกบานใหญ่มากค่ะ อ่างล้างมือค่ะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ค่ะ ราวในห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ช่องวางแชมพูนะคะ ตรงนี้เป็นบานสไลด์นะคะ เลื่อนเปิดปิดได้นะ ถัดมานะคะ พื้นที่บริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ โซฟาค่ะ โซฟาใหม่นะคะ ห้องนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากใครที่เช่าตอนนี้นะคะ ได้ใช้โซฟาใหม่เลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้โซฟานะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะอเนกประสงค์เนาะเอาไว้วางขนมนะคะ วางจานกาแฟวางจานชานะคะนั่งดูทีวีไปเพลินๆตรงนี้ได้เลยนะคะ ทีวีมีให้1เครื่องค่ะ ชั้นวางทีวีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นชั้นวางของได้ด้วยนะ ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของพื้นที่บริเวณห้องนอนนะคะ ห้องนอนมีบานสไลด์นะคะ ให้ตรงนี้เราสามารถเลื่อนปิดได้เวลาเรานอนนะคะ แล้วก็เปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆภายในห้องนอนได้เลยนะคะ แอร์มีให้1ตัวค่ะ ภายในห้องนอนนะคะ มีในส่วนของตัวฟูกนอนนะคะ ของใหม่นะคะ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ใครที่เช่าตอนนี้ได้ใช้ของใหม่อย่างแน่นอนนะคะ หาคนแกะคนแรกเลยทีเดียวนะคะ ขนาด 5 ฟุตใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นโต๊ะกระจกนะคะ ตู้กระจกนะ เอาไว้วางน้ำหอมวาง เครื่องสำอางนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะ ถัดมาเป็นในส่วนของตัวตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะ เปิดได้2ฝั่งตู้เสื้อผ้าใหญ่มากค่ะทุกคน ให้ดูตู้เสื้อผ้าใหญ่มาก แล้วก็ห้องนี้มีในส่วนของผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ผ้าม่านมีให้2ชั้นเลยนะคะ มุมนี้ก็มีในส่วนของผ้าม่านนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของระเบียงกันต่อเลยนะคะ เปิดบานสไลด์ออกมานะคะ จะเป็นพื้นที่ในส่วนของตัวระเบียงนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ มีราวตากผ้าให้ด้วยนะ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ เครื่องซักผ้าฝาบนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับห้องนี้นะคะ สวยถูกอกถูกใจไหมคะ ใครที่สนใจเช่าทักมาสอบถามได้เลยนะคะ บอกได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ห้องสวยติดวอลเปเปอร์ทั้งห้องเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ให้เช่าในราคาพิเศษด้วยนะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของพื้นที่ที่เป็นส่วนกลางกันต่อค่ะ ภายในคอนโดยังมีในส่วนของฟิตเนสไว้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ชั้นบนสุดค่ะ ฟิตเนสมีเครื่องออกกำลังกายให้เลือกเล่นเยอะค่ะ ใครที่ชอบออกกำลังกายห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ และนะคะยังมีในส่วนของสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้นบนสุดของคอนโดค่ะ วิวดีวิวสวยมองเห็นวิวในย่านบางเขนสะพานใหม่นะคะ แล้วก็ยังเห็นในส่วนของสนามบินดอนเมืองด้วยค่ะ อันนี้คือคอนโดก็ไม่ได้ไกลจากสนามบินดอนเมืองมากนักนะคะอันนี้นะคะเครื่องบินกำลังขึ้นนะคะวิวสวยใครที่ชอบถ่ายรูปห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะสวยจริงๆค่ะอันนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะไฟสนามบินเลยจะเป็นหลักนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องสมุด บริเวณคือกว้างมากอยู่ชั้นล่างนะคะ ใครที่พักที่นี่สามารถมานั่งพักผ่อนตรงนี้ได้เลยค่ะ คอนโดติดถนนใหญ่เข้าออกง่าย แล้วก็ยังใกล้ในส่วนของห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ด้วยนะคะ สนใจเช่าทักมาได้